โอ้โหกลิ่นอะไรหอมจัง
นี่ไงน้ำหอมในรถยนต์ทำใช้เองหอมแบบนี้ราคาแค่1 บาทใช้อะไรบรรจุข้างในมาดู อุปกรณ์ง่ายๆเพียงเรามีขวดน้ำหอมเก่าแบบนี้ครับขวดน้ำหอมเก่าแบบนี้เราได้มาจากไหนครับผมซื้อน้ำหอมนะครับมาจากห้างนะครับและใช้ไปหมดแล้วเราก็จะเหลือขวดแบบนี้นะครับขวดน้ำหอมแบบนี้ด้านบนจะเป็นจุกไม้กอล์ฟนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ น้ำหอมจะออกตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะใช้สิ่งนี้นะครับในการนะครับนะทำน้ำหอมสำหรับรถยนต์นะครับใช้ได้ประมาณ2 เดือนเลยนะครับนะเราใช้อะไรและประหยัดได้อย่างไรนะครับทุกท่านมาดูตรงนี้ครับ เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ1 ซองแบบนี้นะครับราคา10 กว่าบาทนะครับแต่ถ้าเราไปซื้อน้ำหอมขวดนะครับแบบนี้ นี่ครับซื้อตามห้างนะครับตามร้านสะดวกซื้อหลายแห่งนะครับมีขายนะครับ1 ขวดนะครับราคา45 บาทถึง100บางชนิดนะครับหรือว่าบางยี่ห้ออาจจะแพงกว่านี้นะครับ100 กว่า200ก็มีนะครับ ผมใช้สิ่งนี้นะครับเนี่ยใช้อยู่เป็นประจำเลยมาแนะนำนะครับให้ FC แล้วทุกท่านนะครับใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับแทนน้ำหอมนะครับเราจะนำใส่ขวดและใส่อย่างไรนะครับ นี่ครับเตรียมแก้วมาเรียบร้อยซีลิ่งนะครับเนี่ย ซีลิ่งสำหรับฉีดยานะครับ ขวดน้ำหอมแบบนี้นะครับเนี่ยด้านบนเป็นไม้นะครับเราก็เปิดขวดเลยครับนี่ครับก็จะมีรูแบบนี้นะครับนี่1อันนะครับ อันต่อไปนะครับ นี่ครับ ก็จะมีรูเหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ย เราเทนะครับเนี่ยเทน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ครับใส่แก้วก่อนครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มนี่ผมจะบอกก่อนนะครับนะไม่เป็นอันตรายต่อเราแน่นอนเพราะว่าเราใช้ปรับผ้านุ่มอยู่เป็นประจำนะครับนะแล้วเราก็ใส่เสื้อผ้าอยู่เป็นประจำน้ำยาปรับผ้านุ่มแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ มีกลิ่นหอมแน่นอนนะครับและทุกยี่ห้อก็มีกลิ่นหอมเหมือนกันนะครับใช้ยี่ห้อใดก็ได้ครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้ซิลิงนะครับดูดขึ้นมาครับ นะครับดูดขึ้นมาเลยครับ แล้วเราก็เติมนะครับเข้าไปที่ขวดน้ำหอมนะครับ นี่ครับเติมเข้าไปเลยครับ ครับ เราจะใช้เท่าไหร่ก็ได้นะครับนะเราจะเติมเท่าไหร่ก็ได้นะครับ นี่ครับเติมให้เต็มขวดเลยก็ยังได้ครับนี่ใส่เข้าไปเลยครับ ไม่แพงด้วยนะครับ ราคานะครับนะผมว่าประมาณ1 บาทนะครับเนี่ยประมาณ1 บาทต่อ1ขวดเท่านั้นครับ นี่ครับใส่เข้าไปแบบนี้ก็ได้นะครับนี่1ขวดเสร็จแล้วนะครับ ขวดที่2นี่ครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ขวดหนึ่งนะครับนะประมาณบาทเดียวนะครับโคตรประหยัด โคตรถูกโคตรประหยัดเลยแล้วกันนะครับ นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ปิดฝาเลยครับนี่ นะครับ และน้ำยาปรับผ้านุ่มแบบนี้นะครับที่เราใส่ขวดนี้จะหอมตอนไหนนะครับก่อนที่เราจะใช้นะครับนะเราไปแขวนไว้ในรถยนต์นะครับนะเราก็นะครับนี่คว่ำขวดแบบนี้ก่อนนะครับทิ้งไว้นะครับนะนับ1ถึง10นะครับนะน้ำยาปรับผ้านุ่มก็จะไปกองอยู่ที่นะครับไม้ตรงนี้นะครับนี่ ครับ แล้วเราก็แขวนนะครับอยู่ได้2เดือนนะครับแบบนี้นะครับเนี่ย หอมอยู่ในรถยนต์เราได้2เดือนนะครับ นี่ครับปิดฝาเลยครับ นี่ครับเหมือนกันนะครับแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยคว่ำนะครับนับ1ถึง10นะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มก็จะไปกองอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อเราเปิดแอร์นะครับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับก็จะส่งกลิ่นหอมนะครับทั้งรถของเราเลยครับ และคลิปนี้นะครับท่านใดมีข้อสงสัยไม่เข้าใจอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องที่ชัย p.channel ได้เลยครับและผมว่าท่านนะครับจะได้รับประโยชน์ในการใช้นะครับของเก่านะครับอย่างเช่นนะครับขวดนะครับ ปรับอากาศหรือว่าน้ำหอมในรถของเรานะครับนะเมื่อหมดแล้วเราก็ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับเติมเข้าไปอยู่ได้2เดือนเลยครับโคตรประหยัดนะครับเสร็จแล้วเราก็นำไปแขวนนะครับในรถยนต์ของเราได้เลยครับโคตรประหยัดโคตรหอมเลยครับ